จะของเมื่อวานเราซื้อหัวแร้งมา นั่งรอเป็นชั่วโมง มันก็ยังไม่ร้อนเลย ตั้ง สามร้อย กว่าบาท
จะซื้ออะไร ทำไมไม่ถามเราก่อนล่ะ ตัวนี้น่ะ กระแสตอนทำงานก็ ยี่สิบสาม วัตต์ มีปุ่มเทอร์โบด้วย เผื่อเธอฟ้าว ร้อนเร็วเป็นพิเศษนะ กดแช่ไว้ได้เลย กินไฟ สี่สิบหก วัตต์ เดือนเดือนหนึ่ง ค่าไฟไม่ถึง สามสิบ บาทเสียด้วยซ้ำ งานดีมาก ดูนะ
แล้วราคาค่าตัวเท่าไหร่ละตัวนี้ ดูทรงน่าจะจับถนัดมือ แล้วมีกดเทอร์โบได้ด้วย โดยใจเลยไหนลองจิ้มให้ดูหน่อย
ตัวนี้เราซื้อมา ร้อยสามสิบห้า บาท อาศัยวันที่มีโค้ด เราเลยเลยได้มา ร้อยยี่สิบแปด บาท <laughs> นี่ก็ใช้งานมาจะครบปีแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนหัวเลย เห็นไหม ยังดีอยู่ เกินคำว่าคุ้มไปไกลแล้วกับเงินร้อยกว่าบาท <laughs> ดูนะ ดูนะ จิ้มปุ๊บ ติดปั๊บ ไม่ต้องกดเทอร์โบก็จิ้มได้เลย ไม่มีด้าน ไม่มีไหลหนี เวลายกไปเกี่ยวตะกั่วก็ไม่มีหล่น ของดีไหม
ซื้อมาจากที่ไหนนะ เอาอีกที
เราสั่งออนไลน์มาจากร้านอะไหล่บ้านหม้อบางบอน ส่งไวมาก นี่ก็กดใส่ตะกร้าไว้อีกอันแล้ว ว่าจะใส่หัวแบนไว้เปลี่ยน ไอ ซี อีกตัวหนึ่ง
เอางี้แล้วกัน ตัวนี้เราขอนะ ตัวเองไปสั่งใหม่ได้ไหม
เอางั้นเลยเหรอ งั้นเธอเอาไปเลยละกัน ร้อยสามสิบห้า บาท ดีใช้งานมาปี ได้ราคาเต็มด้วย ยังไง ถ้าใช้แล้วชอบ ก็กดสั่งในตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายได้เลยนะ อย่ามาหรอยเอาของเราไปอีกล่ะ